นี่ ความเท่มันอยู่ตรงนี้ Welcome Light นะฮะ นี่ Porsche นี่มันจอแบบ ดิจิตอลหมดเลยอะ เท่มากอะยังให้ความรู้สึกแบบเสน่ห์ของ Porsche เนาะ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Spider Import อีกแล้วนะ ครั้งที่แล้วมาลอง Tesla นะ ทีนี้เขาบอกว่า เฮ้ย พี่เวล ถ้าเห็นพี่เวลสนใจรถไฟฟ้าเนี่ย วันนี้มี Porsche ไฟฟ้ามาใหม่นะฮะ และได้สีพิเศษด้วยนะแบบ ฮะ Porsche ไฟฟ้าเหรอ ก็เลยตกใจอยากมาดูตัวจริงนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ฮะ เรามาเจอแล้วครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ ก็คือเจ้าตัว Porsche Taycan นะฮะโอ้ยออกเสียงยากจริงเว้ย Taycan เนี่ยแปลว่าม้าหนุ่มนะฮะ ส่วน can เนี่ยแปลว่าจิตวิญญาณนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองกดเปิด นี่มีคีย์มาให้ลองด้วยนะฮะ สุดยอด คือต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวรถไฟฟ้าคันแรกของ Porsche เลยเนาะที่เป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ Porsche เองก็ได้ทำตัว Plug-in Hybrid ออกมาทำออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะ ที่เริ่มมี Plug-in Hybrid นะฮะ แล้วประมาณ สอง ปีที่แล้วนะฮะ Porsche ได้ทำเจ้าตัวไฟฟ้านี่เพิ่งสั่งแล้วบ้านเราเพิ่งได้เข้ามานะเว้ย เดี๋ยวเรามาดูในตัวรถกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เปิดประตูมานะครับนี่อารมณ์เหมือนแบบประตูรถเทสลานะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งนะฮะ อึช อุ๊ฟ โอ้โห ติดเลยว่ะ อันนี้มันเป็นตัวโมเดลใหม่ของ Porsche เลยนะ ก็คือ Porsche ออกแบบดีไซน์สำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะฮะ คือสไตล์นี้แม่งน่าจะเหมือนว่าลม Tesla Model S เนาะ ก็จะเอาแบตไว้ข้างใต้นะครับ ดูเห็นไหมฮะ ช่วงล่างเบาะเนี่ยจะเตี้ย ก็จะรู้สึกว่ารถมันเตี้ยๆนิดนึงนะครับ ไหนลองกดปุ่มเปิดเนี่ย กดได้เลยป่าวะ กดแม่งเลยแล้วกันฮะ ว้าบ อาชา ไม่รู้ว่าแม่งทำงานอยู่หรือเปล่านะ คือมันเงียบจัดนะฮะ โอ้ภายในนะฮะเรียบหรูมากเลยนะครับลำโพงนี่ของบอสด้วยนะฮะ โหชอบมากเลยอะไฟตรงถ้วยอะแล้วก็หน้าจอเนี่ยแผงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แผงกด control นะฮะถ้าเป็นแนวของเจ้าตัวเทสลาเนี่ยจะมีจอทีวีอยู่ตรงนี้นะฮะ จะไม่ได้มีอะไรเยอะนะดูมินิมอลอันนี้จะดูให้ความรู้สึกสปอร์ตมากนะนี่มันจอแบบ ดิจิตอลหมดเลยอะ เท่มากอะยังให้ความรู้สึกแบบเสน่ห์ของ Porsche เนาะคือต้องบอกว่าคนที่ชอบ Porsche เนี่ยคือชอบ taste เนาะของ Porsche เรื่องของความสวยงาม ความเรียบหรูนะฮะแล้วก็เรื่องของ performance engineering performance ในเรื่องการขับเครื่องยนต์การออกตัวเนี่ยต้องบอกว่า Porsche เองเนี่ยเนี่ยมีชื่อด้านนี้มาก คนก็เลยหวังว่าเฮ้ยรถที่เรียบหรูแล้วมีความแรงเร่งดีนะออกตัวให้ความรู้สึกสปอร์ตเนี่ยต้องมา Porsche นะฮะและเท่าที่รู้มาว่า Porsche เนี่ยเขาทำแม่เหล็กไฟฟ้าของมอเตอร์เองด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี สาม รุ่นนะฮะก็คือจะมีเจ้าตัว สี่ เอส นะครับแล้วก็มี Turbo แล้วก็ Turbo S นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเครื่องข้างนอกบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูหน้ารถนะฮะว่าข้างในเนี่ยมันมีเครื่องหรือมันเป็นยังไงนะฮะนี่เรากดเปิดจากรีโมทได้เลยนะ อาชา ขอลองเปิดนะฮะ อ้าว ล้วงก่อนนะฮะ เออ เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยด้วยมันแบบเป็นที่เก็บของนะฮะก็เป็นไฟฟ้าเนาะไอ้ตัวนี้เป็นเป็นมอเตอร์สองตัวนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยขอดูสิ อ๋อนี่รูที่ปัดน้ำฝนนะครับ ว้าวแล้วมีไฟด้วยนะนี่นี่เก็บของมีไฟด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ พอมันไม่มีเครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบโล่งๆแบบนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับไปเราไปดูตอนท้ายกันบ้างเนี่ยแต่ชอบไฟหน้านะใช้ไฟหน้านี่ ให้ความรู้สึกแบบกลิ่นอายของในวันๆนิดๆนะฮะ เสน่ห์ของ Porsche นะฮะ แล้วก็อีกอย่างนะฮะเสน่ห์ของ Porsche ก็คือจะเป็นเจ้าตัวท้ายที่เป็นแบบทรงตูดเป็ดนะครับนี่นี่นี่ นี่น่าจะเป็น แอล อี ดี นะฮะ อ่า อาชา ว้าโอ้ท้ายนี่แบบดูเรียบหรูมากอันนี้อะไรวะเนี่ยขอแกะดูหน่อยนะฮะ น่าจะเป็นสายชาร์จจริงด้วยนะฮะสายชาร์จ เป็นชุดสายชาร์จของเจ้าตัว Taycan นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวกแม่แรง เก็บของนะฮะ มีคู่มือให้ กูก็รื้อของเขาเสมือนเป็นรถตัวเองเลยนะฮะ เขาบอกไม่มีอะไรมากก็แค่จองเลยค่ะ <laughs> หาเรื่องเลยฮะนี่มีช่องรูสิบสองโวลต์นะฮะ จอดอยู่ตรงนี้เผื่อใครอยากจะมาเสียบชาร์จอะไรนะฮะ แล้วก็กดปิด นี่ วันนี้เราโชคดีมากนะฮะ คือคันที่เราเห็นอันนี้จะเป็นสีพิเศษนะ สีเปิดตัวก็คือสีออกน้ำเงินนะครับ อันนี้จะมีสี Grey Volcano นะ สีเพิ่งมา ซึ่งสองคันนี้ราคาพอๆกัน มันก็จะต่างเรื่องรายละเอียดเรื่องออปชันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดออปชันต่างอะไรกับคันนี้บ้างนะฮะ นี่ฮะ ดูไฟท้ายนี่แบบเห็นแล้วเหมือนผู้หญิงอะเห็นแล้วเกิดอารมณ์นะ นะ ดีทรงดีไซน์นะ มันดูแบบมีเสน่ห์มากเลยนะ จุดต่างกันแรกนะฮะไอ้ตัวนี้มันจะมีชุดแต่งสปอร์ตนะฮะ อ่า นี่ล้อแม็กครับ ล้อแม็กจะต่างกัน นี่ล้อแม็กจะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตหน่อย อันนี้เขาบอกว่าล้อแม็กคันนี้แพงกว่านะ คันนี้จะดูแบบ aero กว่านะฮะ ดูแบบตันๆกว่า อันนี้จะดูแบบสปอร์ตกว่า แต่สังเกตเนี่ยมันก็จะทำให้ตันๆนะ เพราะว่าลดแรงต้านของลมเนาะ สไตล์เทสลาแต่นี่มันดูมีดีไซน์หน่อย แล้วก็ นี่ ความเท่มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม Welcome Light นะฮะ นี่ Porsche คือรายละเอียดพวกนี้นะฮะสำหรับรถแพงๆเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยถ้าเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะ ก็คือภายในมันจะเป็นสองสีนะอันนี้ภายในเป็น two-tone นะ ก็คือจะเป็นแดงกับดำนะฮะ เมื่อกี้จะดำล้วนนะฮะ อันนี้ภายในจะเป็นแดงดำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เนี่ยฮะข้างในเนี่ยดูแล้วแบบสีสันนะครับโอ้โหชอบอะคันนี้นะฮะดำแดงนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะจริงๆอ่ะ Porsche เองเนี่ยก็วิจัยเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยวิจัยมาแล้วประมาณ ห้า ปีเนี่ยคันนี้ห้า ปีในการพัฒนานะทำออกมาเป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Porsche เองเนี่ยเขาเริ่มทำตัวรถไฟฟ้าเนี่ยออกมาเนี่ยก็คือเป็นพวกปลั๊กอินไฮบริดก่อนนะประมาณปี สองพันสิบห้าเนี่ยขายในไทยแล้วนะก็จะมีพวก Cayenne Panamera นะครับแล้วเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยไม่เกินปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะภายใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยยอดขายทั้งหมดที่เขาขาย Porsche ออกไปเนี่ยจะต้องมีรถที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเทียบกับเบนซ์เบนซ์บอกว่า สองพันสามสิบ เนาะแต่ Porsche บอกว่า สองพันยี่สิบห้า เพราะ Porsche เริ่มก่อนโอ้โหอันนี้แบบวัดใจนะฮะแต่ Porsche ต้องบอกว่า Porsche เองไม่ได้มีหลายโรงงานส่วนมากโรงงานจะผลิตที่บริษัทแม่ก็คือที่เยอรมันเป็นหลักนะฮะฉะนั้นรถมันไม่ได้แบบแมสมากเนาะก็อาจจะเป็นว่าทำให้มันควบคุมการผลิตได้ง่ายเพราะมันผลิตที่เดียวนะครับแล้วก็เจ้าตัว Taycan เนี่ยเขาก็กะว่าไม่ได้ทำเป็น limited นะก็คือขายกะเป็น mass ก็คือเอามาแทนรุ่นปัจจุบันเนาะแต่ทีเนี้ยด้วยการที่ว่าเอามาแทนรุ่นปัจจุบันมันก็มีคำถามว่าเอ้ยเสน่ห์ของ Porsche จะยังอยู่หรือเปล่าเพราะผมบอกแล้วไงว่าคนที่เล่น Porsche เนี่ยเขาต้องการเรื่องของเสียงเสียงของเครื่องนะฮะสมรรถนะความแรงนะฮะรถไฟฟ้าเนี่ยต้นมันออกดีจริงแต่ปลายเนี่ยสมรรถนะสู้เครื่องยนต์ไม่ได้นะครับด้วยราคาที่เขาเปิดมานะเจ้าตัว Taycan เนี่ย ก็เปิดมาประมาณ เจ็ด ล้านกว่าๆนะฮะ เจ็ดจุดหนึ่ง จนถึง เจ็ดจุดเก้า อันนี้แล้วแต่ซีรีส์เริ่มต้นที่ สี่ เอส นะฮะ แล้ว สี่ เอส เนี่ยมันก็จะมี สอง ออปชันด้วยนะฮะ ก็คือมีตัวที่เพิ่มเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาเรื่องของ performance นะฮะ เออแล้วก็ความเร็วสูงสุดเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าตัวไฟฟ้า Taycan เนี่ยก็จะมีแรงม้านะฮะ เจ้าตัว สี่ เอส เนี่ยจะเริ่มสตาร์ทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวเทอร์โบก็จะขึ้นไป หกร้อย กว่านะครับ ส่วนตัวเทอร์โบ S เนี่ยก็ เจ็ดร้อย ขึ้นเลยฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ออกตัวพุ่งแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปเปรียบกับเจ้าตัว Porsche Panamera นะ เพราะว่าราคาก็เริ่มต้น เจ็ด ล้านพอๆกันนะฮะ เราไปดูว่าเปรียบเทียบภายในรูปลักษณ์เนี่ย ถ้าจ่ายเงินเท่ากัน เจ็ด ล้านกว่าๆเนี่ย จะซื้อตัวไฟฟ้าหรือตัว Panamera ที่เป็น Plug-in Hybrid ดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Panamera กัน เจ้าตัวรุ่นนี้นะที่ผมบอกว่าราคามันพอๆกันฮะ ซึ่งถ้าซื้อตัว Taycan นะก็ เจ็ด ล้านกว่าๆนะ แล้วแต่ออปชั่นบางบางตัวก็ แปด ล้านนะฮะ บวกขึ้นไป ซึ่งผมคิดว่าราคาแม่งก็ไล่เลี่ยกับตัว Panamera สี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันนะฮะ นี่ ดูแล้วคันใหญ่กว่านะฮะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Taycan เนี่ย ตัวนี้จะดูแบบว่าเป็นรถที่ใหญ่นะ เป็นรถเหมือนเป็นอารมณ์แบบรถผู้บริหารนะ รถเก๋งที่เป็น passenger ประมาณ D segment นะฮะ ดูออปชั่นมัน full กว่าฮะ แต่ถ้าเกิดตัว Taycan เนี่ย จะดูเป็นรถสปอร์ตนะ เล็กๆนะฮะ เล็กกว่านะครับ ขอลองกดนะฮะ ดูไฟหน้า อาชา รอนะฮะ รอรอ เจ้าตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ ซึ่งจะวิ่งได้ถ้าเป็นโหมดไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ดูตรงนี้ครับว่าเป็น Plug-in Hybrid ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะกดมานะฮะ นี่ฟึบนี่มีรูเสียบปลั๊กนะครับ จะเป็นน้ำมันก็ได้วิ่งไฟฟ้าก็ได้ฮะ แต่แบตเตอรี่จะน้อยกว่านะครับแบตเตอรี่ลูกจะเล็กกว่า เพราะเป็นแค่ Plug-in Hybrid ผสมกับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าสมรรถนะเนี่ยไม่แย่นะ สู้กับ Taycan ได้นะเพราะ Taycan เนี่ยศูนย์ถึงร้อยตัว สี่ เอส เนี่ยได้ประมาณ สี่ วินะฮะ ส่วนเจ้าตัว Panamera สี่ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหก วินาทีนะฮะ ต่างกันแค่ ศูนย์จุดหก นะครับ มีคนเอาตัว Porsche สองตัวเนี่ยมาแข่งกันเว้ย ก็คือ Porsche ตัว Taycan กับตัว Panamera เนี่ยแหละ ซึ่งถ้ามาแข่งกันจริงๆเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยจะออกตัวได้ดีกว่าจะแซงในช่วงแรกนะ แต่ความเร็วปลายถ้ารอบมันมา torque มันมาเนี่ยเครื่องยนต์คือถ้ารอบมันถึงเนี่ยมันจะปล่อยแรงม้าได้เยอะนะ อันนี้ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะฮะ แต่ว่าปลายเนี่ยวิ่งได้ถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เจ้าตัว Taycan ลืมบอกไปว่า ชุดเกียร์เนี่ยมันมีแค่สองเกียร์นะฮะซึ่งปกติรถไฟฟ้าไม่มีก็คือกด D แล้วก็เหยียบมาก็คือเหยียบมากก็จ่ายไฟมากเนาะแต่ตัว Taycan เนี่ยก็คือใส่เกียร์มาให้สองเกียร์นะครับส่วนในเจ้าตัวนี้ก็เป็นเกียร์ปกตินะครับอ่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ แล้วก็ปรับเกียร์เข้าโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับเนี่ยมีบวกลบนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะฮะด้านหลังดูแล้วจะนั่งน่าจะนั่งสบายเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกัน โอ้ ว้าวพระเจ้าจอร์จ นี่ดูด้านหลังนะฮะไฮโซมากนะครับ อ่าถ้าอย่างของ Taycan เนาะมันก็จะมีแอร์เนี่ยช่องแอร์จะอยู่ตรงกลางนะนี่มีช่องแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะดูแบบเป็นผู้บริหารมากเลยอ่ะอยากจะกลับไปวิ่งเปลี่ยนศูนย์มานั่งใหม่นะฮะรู้สึกความเป็นผู้บริหารมาทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอดีกว่านะเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถดูนะครับเขาบอกว่าสตาร์ทได้นะฮะในโชว์รูมนะในเมื่อมันขับไม่ได้ก็ขอสตาร์ทลองดูหน้าปัดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงดูนะฮะอ่านี่หน้าจอขึ้นแล้วนะครับ Please brake นะฮะต้องเบรกก่อนนะแล้วก็สตาร์ท นี่สตาร์ทแล้วอยู่ในโหมด e-power เลยนะฮะ ตอนนี้คืออยู่ในโหมดไฟฟ้านะครับคือถ้าช่วงไหนที่แบตมันน้อยเนี่ยถ้าเป็นพวก plug-in hybrid เนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์จะสตาร์ทนะฮะก็เลยเท่ากับว่าไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะเพราะว่ามันเป็น plug-in hybrid นะอยู่ในโหมดไฟฟ้าอยู่ e-range นะฮะเหลืออยู่อีกยี่สิบกิโลเมตรนะฮะวิ่งได้นะครับก็คือถ้าไอ้ตรงเนี้ยแบตมันใกล้หมดปุ๊บเดี๋ยวมันจะสตาร์ทเครื่องยนต์ทันที เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วบอก status ด้วยนะไฟ status บอก โอ้โห ไฮโซว่ะ เป็นไงกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัว Porsche ไฟฟ้านะฮะตัว Taycan เนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของ Porsche นะที่ออกมาทำรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งยังคงเสน่ห์ของความเป็น Porsche ความเป็นคลาสสิกสปอร์ตได้อยู่นะถึงแม้ว่าไฟหน้าอาจจะดูขัดใจแม่ไปบ้างนะครับต้องมาดูว่าหน้าในอนาคตเนี่ย Porsche จะทำออกมาพัฒนาเป็นยังไงบ้างกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกที่ใช้ Taycan เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงมา feedback กันดูนะเพื่อ Porsche จะเอาตรงเนี้ยไปพัฒนารถไฟฟ้าต่อไปในอนาคตนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า Porsche เองเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาไฟฟ้าออกมาก็ยังเป็นช่วงรอยต่อเนาะก็ยังมี plug-in hybrid อยู่บ้างนะฮะซึ่ง Porsche ก็คงไม่เลิกผลิตเครื่องสันดาปไปซะทีเดียวนะครับแล้วก็เจ้าตัวไฟฟ้าเนี่ยก็คิดว่าของ Porsche เองเนี่ย nine one one เนี่ยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะที่ทำออกมานะครับเพราะว่า Porsche เองก็อยากจะคงเสน่ห์ความเป็น Porsche เอาไว้อยู่นะครับถ้าใครชอบรถไฟฟ้าของ Porsche นะคิดเห็นยังไงก็พูดคุยคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าถ้าเจอรถไฟฟ้า EV อันไหนเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังนะฮะสำหรับ อี พี นี้จบเพียงนี้เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะฮะ